ก็ก่อนไปเริ่มเนื้อหานะครับสำหรับใครเนี่ยที่ชอบเกม หนึ่งร้อย วันต่างๆ ของเกมต่างๆเนี่ยก็ฝากไปกดติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับก็ช่องนั้นเนี่ยเป็นช่องรองผมจะทำเกี่ยวกับ หนึ่งร้อย วันต่างๆ ก็คลิปที่เพิ่งลงไปเนี่ยเป็น หนึ่งร้อย วันใน Mount and Blade นะครับสำหรับใครเนี่ยที่อยากดูแบบ หนึ่งร้อย วันจริงๆเนี่ยก็ฝากไปกดติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับผมไปเข้าสู่เนื้อหากันเลย สวัสดีครับผมผม Killer Code แล้ววันนี้เราอยู่กับเกม Crusader Kings สาม นะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่น หนึ่งร้อย ปีในอาณาจักรพุกามในตัวเกมปกติกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใน หนึ่งร้อย ปีนี้เนี่ยพุกามของเราเนี่ยจะยิ่งใหญ่ได้ขนาดไหนนะครับแล้วก็จะได้เห็นผู้ชนะผู้ชนะสิบทิศหรือเปล่านะครับหรือจะเป็นราชวงศ์อื่นขึ้นครองราชย์ในพุกามก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็คลิปนี้เนี่ยผมขอสักหกร้อยไลค์แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะไปทำ อี พี สอง ให้ต่อเลยแล้วกันโอเคครับไปลุยกันเลย พอเริ่มเกมมาได้สักพักนึงเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องทำเลยนะครับเรามาดูก่อนว่าเราเนี่ยมีลูกชายหรือเปล่าปรากฏว่าเราเนี่ยมีลูกชายอยู่คนหนึ่งนะครับแต่ค่า skill เนี่ยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ทีนี้เนี่ยผมก็จะต้องหาภรรยาให้ลูกก่อนสักนิดนึงนะเพราะว่า อ่ามันต้องมีคนมาสืบสันติวงศ์ของเราต่อไปเรื่อยๆนะฮะแต่ลูกเราเนี่ยเพิ่งจะแปดขวบจริงๆไม่ต้องรีบก็ได้ครับเดี๋ยวรอให้ตัวเราเองเนี่ยไปแต่งงานเพื่อมีลูกอาจจะเป็นลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชายมากขึ้นครับเพราะว่าเราเนี่ยต้องการจับพันธมิตรไว้ก่อนนะคุณอย่าลืมนะครับว่าในดินแดนณตรงนี้เนี่ยมันมีแคว้นเล็กแคว้นใหญ่เต็มไปหมดเลยนะครับถ้าเกิดว่าพวกแปรพวกตะโกนหรือหงสาวดีเขาจับมือกันมาลุมตีผมเนี่ยผมมีกำลังแค่พันเดียวเนี่ยผมบอกเลยว่าผมไม่สามารถสู้ได้นะครับผม มาครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องมาหาเมียให้กษัตริย์องค์ปัจจุบันของเรากันก่อนนะครับซึ่งค่า skill เนี่ยเขาเด่นไปทางด้านยอดนักปราชญ์ก็คือการเรียนรู้นะครับซึ่งการเรียนรู้เนี่ยมันไม่ค่อยเหมาะสำหรับตรงนี้เท่าไหร่ผมเนี่ยอยากจะยึดสงครามอยากจะยึดพื้นที่ตรงนี้เนี่ยโดยใช้การทูตนะครับถ้าเป็นไปได้ผมไม่อยากใช้สงครามสักเท่าไหร่นะก็เดี๋ยวเรามาดูว่าพอจะมีเมียสวยๆสักคนนึงหรือเปล่าที่แบบว่าพอจะแบบ เป็นเราในอนาคตหรือไม่แน่นะครับผมอาจจะเอาราชวงศ์พม่าเนี่ยแต่คือเป็นเชื้อสายชาวจีนหรือชาวมองโกอะไรอย่างงี้ก็ต้องดูกันอีกทีนะเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้รักษาพม่าให้มันเป็นหนึ่งไปแล้วก็เป็นได้นะครับผม ก็ไม่นานครับผมก็จะเลือกผู้หญิงคนนี้นะฮะเป็นเมียของผมนะเพราะว่าเขาเก่งทางด้านการบริหารผมต้องการการบริหารขึ้นมานะครับก็เราจะเสียโลไปสามร้อยเลยนะเพราะว่ารู้สึกเหมือนเขาเป็นนางโชปะนะฮะนิกายของเขานะครับก็คือเป็นนิกายพุทธอีกนิกายหนึ่งที่ไม่ใช่เถรวาทนะครับ แต่ก็ถ้าในมุมมองของเราเนี่ยตอนนิกายเขาเนี่ยก็คือผู้หลงผิดนะครับแต่ผมไม่ได้สนใจนะผมก็จะแต่งงานไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า เราเนี่ยจะได้ลูกออกมาเป็นยังไงลูกเราเนี่ยจะหน้าเหมือนมองโกขนาดไหนนะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็จะให้กษัตริย์องค์ปัจจุบันของผมเนี่ยไปสายทางการทูตนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปผมต้องการให้พม่าทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้นะครับรวมกันเป็นหนึ่งโดยผมเนี่ยไม่ต้องไปทำสงครามอะไรเลยนะครับเก็บกองกำลังทหารเนี่ยไว้ทำสงครามกับพวกอินโดอินเดียดีกว่าผมว่าน่าจะ work กว่าครับก็ผมจะเลือกสายการทูตนะครับผม กดไปเลย ได้เวลาส่งปุโรหิตไปเคลมพื้นที่แล้วครับ สิ่งอ่าประเทศแรกที่ผมจะตีเนี่ยก็คือตะโกนก่อนเลยนะครับ เพราะว่าคุณอย่าลืมนะครับว่าต่อให้เราเนี่ยใช้การทูตก็จริงนะครับ แต่การทูตของเราเนี่ยกว่าจะมาควบคุมควบคุมระดับนี้ได้เนี่ยมันต้องใช้เวลามหาศาลแล้วก็ต้องใช้เงินด้วยนะครับ ซึ่งถ้าอาณาจักรเราเนี่ยยังเล็กอยู่แบบนี้เนี่ยหาเงินไม่มีทางได้แน่นอนครับ ผมก็เลยเลือกที่จะ ประกาศสงครามใส่ตะโกนก่อนเลยแล้วกันนะครับผม ทีนี้เราก็ต้องรอมันเคลมเสร็จเรียบร้อยก่อน เรียบร้อยครับ เจ้าอาวาสเนี่ยส่งข้อความมาบอกผมแล้วนะครับ ว่าเจ้าอาวาสเนี่ยไปสามารถไปเคลมได้เป็นที่เรียบร้อย เราจะเสียเงินหกสิบกว่า แต่ตอนนี้เนี่ยเราก็สามารถประกาศสงครามกับตะโกนได้แล้วนะฮะ ตะโกงหรือเปล่า เราจะยึดเพื่อยึดเขตที่ชื่อว่า อ่าฮายาดามานะครับ โอเค ไปทำสงครามกันเลย เรียบร้อยครับ ตะโกนก็ยอมแพ้เราเป็นที่เรียบร้อย ไป ผมขอยึดดินแดนเลยแล้วกันนะครับ แต่ มันต้องบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากเลยนะครับ ที่กษัตริย์ของเราเนี่ยคุมเมืองได้แค่ห้าเมืองเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยคุมเมืองได้เยอะเนี่ย เราก็จะสามารถมีกองกำลังเยอะ เราไม่จำเป็นที่จะไปต้องพึ่งขุนนางเลย แต่ก็ผมก็ไม่ได้มีปัญหา ผมว่าจะส่งของส่งเมืองให้ลูกผมไปเรื่อยๆก่อนนะครับ สักพักหนึ่งไปก่อน เพราะว่าถ้าเกิดว่าลูกผมเนี่ยขึ้นครองราชย์ต่อไป เมืองทั้งหมดก็จะตกมาเป็นของเรานะครับ แล้วถ้าเราเนี่ยจะกระจายยังไงอีกทีเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีครับผม อ่ะผมลืมบอกไปนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทาตอนกับหงสาวดีเนี่ยรวมกันนะครับ แล้วก็สร้างเดยุคแห่งดัชชี่แห่งทาตอนมาแล้วนะครับ ก็จะมีหงสาวดีที่มาเป็นลูกน้องของทาตอนอยู่นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าไอ้ไอ้เนี่ย ถ้าปล่อยไว้มากๆเนี่ยแข็งแกร่งนะครับผมณตอนนี้เนี่ยเมียผมเนี่ยที่ไป ได้มาจากชนเผ่ามองโกตอนนี้ก็ตั้งครรภ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมขอให้เป็นลูกผู้ชายแล้วกัน เพราะว่าผมเนี่ยต้องการค่า skill ในการบริหารที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ ไปครับ ส่งเจ้าวาดไปเคลมกันต่อครับ ที่ต่อไปที่ผมจะเคลมก็คือเมืองอ่าแคว้นนี้นะครับ ซึ่งเป็นแคว้นที่ชื่อว่า ฮันลันฮันลันอะไรสักอย่างครับ ไปเคลมเลยแล้วกัน จัดไป โอ้ my fucking god เมียผมตายนะครับ เมียผมเนี่ยมันขึ้นว่าเสียชีวิตจากการคลอดลูกนะครับ โอ้ my god แต่ก็ได้ลูกสาวมาหนึ่งคนนะครับ เห็นราชวงศ์พุกาม ได้เวลาหาเมียใหม่ครับ โอ้โห ผมนี่แต่งงานใหม่เป็นว่าเล่นเลย เฮ้ย คนนี้น่ารักนะเนี่ย คนนี้เก่งบริหารด้วยนะครับ แล้วก็เป็นคนที่รู้จักตนเองนะครับ แล้วก็นิสัยเขาเนี่ยเป็นคนที่สุขุมรักตัวสงวน โอ้ยรักตัวสงวนตัวนี้ไม่ค่อยดีนะ จากการเจริญพันธุ์เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ความทะเยอทะยานเนี่ยน่าสนใจนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอหาอนุญาตหาเมียก่อนแล้วกันนะครับ ก็มาจบที่แม่สาวน้อยมองโกอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเหมือนเดิมนะครับ โอเค ไปแต่งงานเลย ระหว่างที่ผมส่งเจ้าอาวาสเนี่ยไปเทศให้เมืองนั้นมายอมมาเป็นลูกน้องผมเนี่ยเงินเรามันก็มีค่อนข้างเยอะนะครับผมก็เลยเลือกที่จะมาสร้างค่ายทหารก่อนนะครับก็จะมีค่ายทหารที่ตรงภูกามแล้วก็ ตรงอังวะอีกอีกที่หนึ่งอังวะพอจะสร้างได้ไหมสร้างได้โอเคครับเราจะมีทหารบวกมาอีกสองร้อยนะครับ ก็ถ้าต้นเกมเนี่ยเรามีทหารถึง สองพัน เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าไอ้พวกนี้เนี่ยต่อให้จับพันธมิตรกันเนี่ยก็ไม่น่ากลัวสำหรับเราเลยสักนิดครับผม ถึงเวลาที่เราเนี่ยจะประกาศศักดานะครับตอนนี้เนี่ยผมก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับที่จะยึดเมืองฮันลานนะครับมาเป็นของเราแล้วก็ผมเนี่ยลืมบอกไปผมเปลี่ยนสายการเมืองเปลี่ยนสายตัวเองเนี่ยมันเป็นสายการบริหารแทนแล้วนะเพราะว่าผมดูแล้วเนี่ยในอนาคตเนี่ยการทูตไม่ใช่คำตอบแล้วผมต้องการคุมเมืองเยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การบริหารเมืองเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมาครับเรามาทำสงครามกันดีกว่าพูดมากเกินไปละ เจ้าทรยศข้าเจ้าต้องตายตายซะ เรียบร้อยครับสงครามครั้งนี้ก็ไม่ยากครับเพราะว่าไอ้แถบด้านเหนือเนี่ยคือผมบอกตรงเลยนะว่ามันเป็นพื้นที่ฟาร์มสำหรับเราชั้นดีเลยนะเพราะว่าเขาไม่มีพันธมิตรนะครับแล้วก็เหมือนจะไม่มีเมืองออกด้วยนะทำให้เราเนี่ยยึดเมืองนี้ได้แบบง่ายๆเลยครับเรียบร้อยได้มาแล้วครับผม ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าต่อให้เราเนี่ยมีเคมในการตีเขานะครับแต่มันต้องใช้ค่าเกียรติยศด้วยนะครับในการที่จะไปประกาศสงครามเพื่อจะยึดเมืองของเขานะครับซึ่งค่าเกียรติยศเราเนี่ยมันติดลบเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจำเป็นที่จะต้องจัดงานฉลองในประเทศเราก่อนนะครับเพราะเพื่อให้เพิ่มค่าเกียรติยศเรามาก่อนก็เดี๋ยวเราไปชวนพวกขุนนงขุนนางพวกพระที่มันเต้นอาราบิกได้นะฮะแล้วก็ชวนมาเข้ามานะกินเลี้ยงกันสักหน่อยดีกว่าครับผม ถึงเวลาที่แกเนี่ยจะต้องยกเมืองของแกมาให้เราแล้ว ประกาศสงครามเลยแล้วกัน ไปครับแล้วก็เรียกพันธมิตรมาช่วยด้วยนะครับแล้วก็ดึงกองทัพของเราออกมาเลยฮะไป ผมเนี่ยประกาศสงครามเพื่อจะยึดเมืองตรงนี้นะฮะซึ่งชื่อเมืองว่าอ่า แม็กวิกอะไรสักอย่างนะฮะแม่งแปลอะไรของมันก็ไม่รู้นะครับโอเคไปครับเวลาทำสงครามครับผม เรียบร้อยครับสงครามครั้งนี้เนี่ยไม่ได้ยากเลยครับผมไปจบสงครามกันเลย เราก็ได้อ่ามาแกวมาแล้วนะครับไม่ใช่มาแกวอ๋อมาแกวมาแกวนะครับ โอเคไปยุบกองทัพเลยครับ ระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปยึดตะโกนให้หมดนะครับเพราะว่าตะโกนเนี่ยผมลองขอนะเขาก็มีโอกาสที่จะเป็นอยู่นะแต่ผมจะไม่ยอมเสียเงินหนึ่งร้อยเหมือนในอยุธยาอย่างแน่นอนครับผม มันถึงเวลาแล้วเจ้าตะโกนที่เจ้าเนี่ยจะต้องหายสาบสูญไปหรือไม่ก็มาเป็นลูกน้องข้าตอนนี้เนี่ยผมมีกองกำลังอยู่ สองพัน แล้วนะครับแต่เงินเราเนี่ยเหลือแค่สองเหรียญนะครับแต่ก็ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีแต่สงครามผมเนี่ยต้องการที่จะทำสงครามอย่างเดียวเหมือนเขาจะยอมแพ้เลยนะเขาไม่ส่งทหารไปไหนเลยนะครับก็ยึดเมืองแบบง่ายๆจบไปเลยแล้วกันครับไม่ต้องกอไม่ต้องอะไรทั้งนั้นใช้เวลาแค่แป๊บเดียวครับจบเลย ก็ผมเล่น speed ห้านะครับมันก็จะไวๆหน่อยเรียบร้อยครับอ่ะ ยึดเป็นของเราเรียบร้อยครับตรงนี้เนี่ยแถบทางด้านเหนือเนี่ยเราก็คุมมาได้เกือบหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงว่าเราจะ reform เป็นอาณาจักรพุกามเนี่ยอ๋อเขาบอกว่าเราต้องใช้เงินห้าร้อยบาทแล้วก็ต้องมีเขตอย่างน้อยสิบสองเขตนะครับแล้วก็ต้องมีดัชชี่บรรดาศักดิ์อย่างน้อยสองอันนะครับก็มันไม่ใช่เรื่องยากครับเรื่องยากคือกูจะไปหาเงินที่ไหน โอ้ my god ลูกชายผมตายครับเอ่อตายเพราะอะไรวะเนี่ยเขาบอกว่า จมน้ำตายเอ้ามึงไปว่ายน้ำอีท่าไหนถึงจมน้ำตายโอ้โหแล้วผม คนสืบทอดผม กลายเป็นผู้หญิงไปแล้วครับ โอเคเรามาดูกันว่าในอนาคตกษัตริย์แห่งพม่าจะเป็นผู้หญิงหรือเปล่านะครับ เรียบร้อยครับเป็น ผู้หญิงปกครองด้วยนะฮะชื่อว่าทาราปีนะฮะแห่งดัชชี่พุกามนะครับก็ ยังเด็กอยู่เลยฮะแล้วผมมีเมืองอยู่ตั้งเจ็ดเมืองผมจะย่องผมจะต้องยอมเสียบรรดาสิทธิ์ของผมเนี่ยให้คนอื่นอย่างนั้นเหรอเนี่ย โอ้มันเป็นเรื่องที่แย่มากครับเล่าแล้วทำไมคนนี้อ๋อเขาเป็นคนผิวขาวนะครับ โอ้ตายหาแล้วโอเคเดี๋ยวผมต้องหาคนที่จะสืบทอดราชบัลลังก์เราก่อนนะครับ ก็คนที่จะมาคุ้มครองอาณาจักรผมได้เดี๋ยวผมขอเอาไออัศวินคนนี้ไปชั่วคราวก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวอย่างอื่นยังไงเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีฮะไป ท่านผู้ชมครับ เออ คือ คุณดูไอ้นี่ปุโรหิตนะครับเขาเป็นเขาเป็นอ่าพระสังฆราชแห่งพุกามนะครับและนี่ก็คือ เออ เออผมผมไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดเลย เอาเป็นว่าให้ภาพมันเล่าเรื่องแล้วกันนะครับคือมันกำลังไอ้นี่ครับมันมันบอกว่าแบบอ่าเราเนี่ยมีตัณหานะฮะก็คือเราจะเรียกว่ามีตัณหาหรือจะรักตัวสงวนตัวนะฮะก็ เออผมขอเลือกมีตัณหาแล้วกันนะครับ ถ้าเราตอบข้อแรกนี่เขาก็จะบอกว่า เออไม่เป็นไรฮะ ผมยอมมีตัณหาไปแล้วกันไม่ไม่ไม่เป็นไรอยู่แล้วฮะ โอ้ยกูเจออีเวนต์เมื่อกี้นี้กูเครียดเลย แล้วตอนนี้เนี่ยกษัตริย์หญิงของเราเนี่ยก็โตเป็นที่เรียบร้อยนะครับอายุสิบเจ็ดแล้วผมก็ได้ไปแต่งงานกับไอ้เดยุคแห่งแคว้นไหนสักแคว้นหนึ่งนะครับเพราะว่า อ่ามันมีเคมในการเคมสิทธิ์อยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันเป็นคนที่ฉลาดด้วยนะครับแล้วก็เป็นอัศวินนักรบด้วยถ้าเกิดว่าลูกเราออกมาเนี่ยแล้วเป็นอัศวินนักรบเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าคุ้มจริงๆนะแต่ตอนนี้เนี่ยเราไม่สามารถขยายลงไปทางใต้ได้นะครับเพราะว่ามันจับพันธมิตรกันนะผมก็เลยเลือกที่จะส่งเจ้าวาดของผมเนี่ยเข้ามาเคมเมืองเหนือก่อนนะครับก็คือเราจะขยายเข้ามาทางอินเดียแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราเนี่ยจะพอสู้กับอินเดียได้หรือเปล่า มาครับได้เวลาประกาศสงครามเพื่อยึดเมืองมณีปุระแล้วนะครับเราเนี่ยมีกองกำลังพันแปดนะครับส่วนเขาเนี่ยมีพันสามเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสงครามครั้งนี้ผมจะแพ้หรือจะชนะนะครับเราไม่มีพันธมิตรด้วยนะครับไปลุยกันเลย เรียบร้อยครับ สงครามครั้งนี้ก็ไม่ยากครับ เขาทหารสู้ผมไม่ได้เลย ผมว่านะครับ เดี๋ยวเราส่งกษัตริย์ผู้หญิงของเราเนี่ยไปแสวงบุญกันสักหน่อยดีกว่าครับ ก็แสวงบุญก็แสวงแค่ตรงนี้เลย มีตรงอังวะนะครับ แล้วก็เอาผู้ติดตามที่ skill การต่อสู้ค่อนข้างเก่งไปนิดนึงครับ ไป เดี๋ยวเราส่งผู้หญิงคนนี้ไปแสวงบุญกันดีกว่า แสวงบุญเสร็จเนี่ยต้องจัดงานฉลองเพื่อต้อนรับ ขุนนางองค์ใหม่กันหน่อยนะครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็ตายไปพร้อมกับยุคบิดาเราทั้งนั้นเลยนะครับ ก็จะมีแต่ขุนนางองค์ใหม่ๆทั้งนั้นเลย เราก็จะต้องมาจัดฉลองสักนิดนึงนะครับ อาจจะได้เห็นเจ้าอาวาสมาเต้นจัมโบะจัมบะอยู่ในงานก็เป็นไปได้ เองเป็นพระบ้านไหนวะเนี่ย มาครับ ผมเนี่ยใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ฝ่า กษัตริย์หญิงของผู้การเนี่ยจะตั้งครรภ์ตอนนี้เนี่ยเขามีลูกถึงสองคนนะครับ แล้วก็มีลูกผู้หญิงทั้งสองคนเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็ใช้ผู้หญิงคนที่สองลูกผู้หญิงคนที่สองของเราเนี่ยไปแต่งงานกับอาณาจักรตรงไอ้ตรงนี้นะครับ เพื่อเราเนี่ยมีพันธมิตร ตอนนี้เรามีกองกำลังทหารอยู่ ห้าพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็ฝั่งเขาเนี่ยมี สามพันเก้าร้อย ผมเนี่ยจะยึดตรงเนี้ยให้ได้เป็นที่มั่นให้ได้ก่อนนะครับ ไปทำสงครามกันเลยดีกว่าเรียบร้อยครับ สงครามนี้ง่ายมากเลยครับผมจบไป มาผมก็ฟาร์มเงินไปได้สักพักหนึ่งนะครับ ถึงเวลาที่เราเนี่ยจะตั้งตัวเองเนี่ยขึ้นมาเป็นราชอาณาจักรผู้กามแล้วนะครับ ก็สร้างบรรดาสิทธิ์ไปเลยเรียบร้อยครับ ตอนนี้เราเราเนี่ยเป็นอาณาจักรผู้กามแล้วนะครับ แล้วก็คุม state เพิ่มขึ้นได้อีกเมืองหนึ่ง ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่าผมเนี่ยจะตั้งใครคนไหนเนี่ยขึ้นมาเป็นอ่า อ่า เดยุค ผมตั้งให้นี่แล้วกันนะครับ ขึ้นเป็นเดยุคแห่งทางตอนเหนือนะครับ ก็คือเดยุคแห่ง ตะกองนะฮะ ไปรับไปเลย แล้วทีนี้เนี่ยเราเนี่ยมีเคมในการเรามีเขาเนอะฮะเราเราคือง่ายๆเรามีคนที่มีสิทธิ์ในการเป็นดัชชี่แห่งทาตอนนะครับ ก็คือ อ่าไอเขาคนนี้นะครับ ซึ่งผมเนี่ยจะประกาศสงครามเลยครับ ผมจะยอมเสียอาเสียเสียชื่อเสียงไปหรือไม่ก็เดี๋ยวรอรออีกสักแป๊บนึงมั้งเจ็ดร้อยห้าสิบ ผมกลัวว่าเขาจะตาย แต่ยังไงเดี๋ยวดูกันอีกทีครับผม มาครับ คุณรู้ไหมว่ากษัตริย์ผู้หญิงคนนี้เนี่ยแต่งงานไปแล้วทั้งหมดสามคนนะครับ คนที่อยู่ปัจจุบันนี่คือคนที่สี่นะครับ แต่มันถึงเวลาเนี่ยที่ผมเนี่ยจะต้อง จัดงานศพเพื่อรำลึกถึง ผัวคนแรกๆก่อนละกันไปจริงๆเนี่ยไม่ได้จะรำลึกอะไรหรอกครับผมจะเอาค่าตรงนี้ให้มันครบเจ็ดร้อยห้าสิบเฉยๆครับผม เอ่อ ไปจัดอีท่าไหนไม่รู้ครับค่าเกียรติยศลดถึงมันผมว่ามันถึงเวลาแล้วผมไม่ต้องสนละคือเราจะยอมอ่าเสียเกียรติไปก่อนแล้วกันนะครับไปถึงเวลาที่เราจะประกาศสงครามเพื่อจะยึดดัชชี่ทาตอนแล้วครับผม เรียบร้อยครับสงครามครั้งนี้ก็จบเราก็จะได้ดัชชี่ทาตอนมาเป็นของเราทั้งหมดนะฮะทำให้ตอนนี้เนี่ยผู้กามเนี่ยยิ่งใหญ่มากครับผมแล้วก็ ผมมันต้องขอบคุณผมด้วยนะมันเป็นสมุหานายกของผมอยู่คือผมจะบอกแบบนี้นะครับว่าอ่าบ้านเราเนี่ยขาดนักรบสัสๆเลยนะครับถึงขนาดที่ต้อง แม่ทัพของเราเนี่ยเขาเป็นเจ้าวาดมาก่อนนะครับแล้วผมเนี่ยแต่งตั้งเขามาเป็นแม่ทัพเพราะว่าผมไม่เหลือใครแล้วนะฮะ บอกงี้เลยว่าเราเนี่ยไม่มีใครให้ไอ้นี่แล้วนะฮะ โอเคพอจะสลับได้อยู่เดี๋ยวเนี่ยฮะเห็นไหมเขาเป็นพระนะครับคือบ้านเราเนี่ยไม่มีกษัตริย์เอ้ยไม่มีนักรบเหลืออยู่แล้วนะครับ และตอนนี้เนี่ยผมก็สามารถเสนอให้ไอ้แคว้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นขุนนางผมได้แล้วนะครับก็น่าจะขั้นที่แบบมันไม่ต้องจ่ายอะไรเลยนะครับก็คือยกเว้นทางศาสนานะครับเรียบร้อยครับผมก็สามารถรวมพม่าเป็นหนึ่งได้แล้วนะครับตอนนี้ในปีหนึ่งเก้าหนึ่งสี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อผมเนี่ยคิดที่จะขยายขึ้นไปทางอินเดียต่อนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมเนี่ยจะสามารถขยายได้หรือเปล่า ก็เราเนี่ยทำสงครามมามากแล้วนะครับถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องจัดงานเลี้ยงเชิญพวกขุนนงขุนนางที่มันไม่ค่อยชอบขี้หน้าขี้ตาผมสักเท่าไหร่เนี่ยถึงเวลาที่ต้องชวนมันมาแล้วก็จัดงานเลี้ยงมันแล้วเพราะว่าตอนนี้เนี่ยค่าเกียรติยศเราเนี่ยมันเป็นแค่ระดับที่ยอมรับนะครับเราเนี่ยต้องการเข้าไปสู่ในขั้นระดับโดดเด่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า งานเลี้ยงครั้งนี้เนี่ยผมจะได้ค่าเกียรติยศมาเท่าไหร่ครับผม โอ้โหต้องบอกเลยครับกว่าผมเนี่ยจะได้ เจ้าชายมานะครับชื่อว่าเจ้าชาย แทนเน็ตอะไรสักอย่างนะครับโอ้โหกว่าจะได้มาครับลูกสาวมาสามคนเลยครับโอเคผมมีคนที่จะสืบราชสมบัติผมละเป็นระดับฉลาดด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าอาณาจักร อยุธยาเอ้ยอยุธยามาไงวะอาณาจักรผู้กามผมไปได้ไกลแน่นอนครับผม โอเคครับจริงๆเนี่ยผมจะนั่งฟาร์มค่าเกียรติยศไปแต่ผมว่ามันเสียเวลาเกินไปครับตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เตรียมกองทัพที่จะประกาศสงครามเพื่อจะยึดเมืองสมถะมาแล้วนะครับปะประกาศเลยครับยอมเสียศักดิ์ศรีไปเลยฮะแล้วก็เดี๋ยวเรียกพันธมิตรมาช่วยรบอ๋ออันนี้มันเป็นขุนนางผมเรียกไม่ได้ ไอ้นี่แล้วกันครับเรียกมาไหมอุ้ยไม่มาด้วยว่ะเวรกรรมละ ตายห่าละโอเคไอ้นี่ยังมาครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเราเสียเกียรติไปแล้วนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร อ๋อแล้วก็ผมเนี่ยไปสายการในนี่นะครับจนไปสายเขาเรียกว่าอะไรไปสายการบริหารเนี่ยจนตอนนี้เนี่ยผมมีเมืองที่สามารถปกครองได้มีถึงแปดเมืองแล้วนะครับไปถึงเวลาทำสงครามครับเดี๋ยวเราทำสงครามกันก่อน คือมันง่ายมากเลยครับเพราะว่ามันเอาแต่เดินกองทัพไปเดินกองทัพมาคุณดูกองทัพมันครับมีทั้ง สี่พันหกร้อย ผม สี่พันเก้าร้อย คือแม่งสูสีกันมากครับแต่ผมยึดเมืองไปแบบง่ายๆเลยครับผมไปจบสงคราม เรียบร้อยได้มาอีกหนึ่งเมืองครับ มาครับมาต่อกันเลยหลังจากที่ผมเนี่ยไปฟาร์มค่าเกียรติยศจนเป็นที่ยอมรับแล้วทีนี้เนี่ยผมก็จะทำการประกาศสงครามเพื่อจะยึดทีนากามานะครับไปลุยเลยละกัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ย state อ่า state ของกษัตริย์ที่สามารถปกครองเมืองได้เนี่ยมันคุมได้ตั้งเก้าเมืองนะตอนนี้เรามีหกเมืองแล้วผมก็ขยายเพิ่มนิดนึงเพื่อจะอ่าคุมให้มันได้เก้าเมืองนะครับอย่างน้อยเนี่ยมันก็ได้เงินได้อะไรมาหุ้ยฐาน สี่พันห้าร้อย อุ้ยผมต้องเรียกเพื่อนมาช่วยรบ เอ้าแม่งเป็น แม่งเป็นไอ้นี่ผมนี่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องเรียกคนอื่นมาช่วยรบอ๋อจะตายไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวถอนทัพออกมาก่อน โอเคครับขออนุญาตเร่ง speed เลยแล้วกันนะครับ เรียบร้อยครับ สงครามครั้งนี้ก็โหใช้เวลานานมากครับ ต้องไปหาพันธมิตรมาเพิ่มอ๋อแล้วก็ เอ่อกษัตริย์หญิงของเราครับผัวตายแล้วครับผัวตายเป็นคนที่สี่แล้วฮะมาหาคนที่ห้ากันต่อ โอ้ผมเหลือจะเชื่อเลย ก็ฉลาดฉลาดไม่เหลือใครแล้วด้วย เอาใครดีอะเอาใครก็ได้เอามาก่อนแล้วกัน ชั่วคราว หลังจากสงครามจบนะครับ ผมก็จัดงานเลี้ยงสักนิดนึงนะเพราะว่าตัวละครเราเนี่ยมันเครียดไปถึงระดับหนึ่งแล้ว ก็ต้องทำให้เขาเนี่ยเครียดน้อยลง แล้วก็บวกให้พวกขุนนางเนี่ยมันรักเรามากขึ้นด้วยนะครับ โอ้ my god กษัตริย์ ถูกลอบสังหารครับ ตายครับ น่าจะตายเลยเนี่ย เรียบร้อยครับ ถูกลอบสังหารครับ แต่คนที่ลอบสังหารนี่ ใครยังไม่รู้เลยครับ ถูกลอบสังหาร ผมไม่แน่ใจว่าใครเกลียดผู้หญิงคนนี้หรือเปล่านะฮะ ตายแล้วแม่เรา ก็เราขึ้นครองราชย์ต่อครับ ตอนนี้เราอายุแค่สิบสองเอง เดี๋ยวเราต้องมาดูขุนนาง โอ้โห แดงโล่เลย เกลียดผมทุกคนเลยครับ แต่ไม่เป็นไร โห เจ้าอาวาสองค์นี้นี่อยู่กับผมนานมากเลยเนี่ย โห ผมมีเจ้าอาวาสทั้งสององค์เนี่ย สุดยอดไปเลย ก็หลังจากกษัตริย์องค์ใหม่ขึ้นครองราชย์นะครับ แล้วก็รู้รู้วุฒิภาวะละ ผมก็ทำการจัด งานศพให้กับราชินีของเรานะครับ ที่ล่วงลับไปโดนลอบสังหารตาย แต่ผมก็ไม่สามารถรู้ได้เลยนะว่าเป็นใครที่มาลอบสังหารนะครับ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ผู้หญิงขึ้นครองราชย์เนี่ยอาณาจักรพุกามเนี่ยถือว่ายิ่งใหญ่มากเลยนะครับ แล้วก็เพียบพร้อมไปด้วยทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นขุนนางกำลังคนหรือเงินต่างๆนะครับทำให้อาณาจักรพุกามเนี่ยถือเกือบเกือบเกือบถือว่าได้เป็นยุคทองเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับมันผ่านไปละ ถึงเวลาที่จะต้องรีมูฟแล้วก็ ก้าวไปข้างหน้าครับผม ก็โอเคครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับ หนึ่งร้อย ปีแรกนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยแล้วกัน ถ้ายังอยากให้มี อี พี ต่อไปเนี่ยผมขอสักหกร้อยไลค์แล้วกันนะครับ ถ้าถึงนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่ดูกันจนจบนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม